อาตมาจะขอถวายพระพรในจริตกประการที่พระมหาบาพิตรมีพระราชประสงค์แต่ว่าเวลาการที่เนิ่นช้ามาตมาและไม่ได้บันทึกเสียงถวายต้งนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดีพูดเสียงไม่ออกไม่สามารถจะบันทึกได้เป็นเวลานานมาในโอกาสนี้ เสียงพอจะใช้ได้บ้างแต่ก็ยังไม่ปกติเห่นว่าสมควรจะบันทึกตัวไว้ได้แล้วจึงบันทึกตัวไววมาสำหรับจริตกในตอนนี้อาตมาจะขอปรารบเรื่องราคาจริตที่พระมหาบาพิตรเคยตรัสว่าบางคนเขาเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่มีราคาจริต ความจริงคำวา่ราคาจริตไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้ใครในกามารมณ์เสมอไปทั้งนี้ก็หมายถึงว่าบุคคลใดก็ตามยังมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสเป,เป็นที่พอใจอย่างนี้เป็นต้น ก็ชื่อว่าบุคคลเป็นผู้มีราคะจริต <c oughs> แล้วคำว่าราคะจริตหมายถึงว่าการรักสวยรักงามเป็นต้นไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้มักมากในกามารมณนี่คนส่วนใหญ่ถ้ากล่าวคําว่าราคะจริตก็มักจะมีความเข้าใจว่า ตนเองจะเป็นผู้มากในการมาร์จรึงจัดว่าเป็นราคะจริตความเห็นเช่นนี้จะมีการพลาดจากความจริงไปมากก็เป็นเหตุในบุคคลน,นั้นมีความประมาทคิดว่าตนเป็นผู้ไม่มีราคะดังนั้นในการที่พระมาหาวพิษทรงมีพระราชประสงค์ต้องการย้ายบันทึกเฉพาะจริตต่อจริต หนือว่าจริตหนึ่งต่อหนึ่งเทพปัตมาเห็นชอบด้วยสำหรับราคาจริตนี้เป็นอันว่าพอจะเข้าใจได้ว่าคนใดก็ตามถึงแม้ว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศถ้ายังมีความต้องการรูปสวยภาจะน่าสวยดอกไม้มีลักษณะสวยอย่างนี้เป็นต้น ก็จังชื่อว่ามีราคะในบริการหนึ่งอารมณ์ใดที่ปรากฏว่าอารมณ์นิ่งอยู่ในความพอใจในกามอารมณ์อารมณ์นั้นยังจะถือว่าเป็นผู้ไม่มีราคะจริตไม่ได้ต้อสายการสัมผัสเป็นสำคัญถ้าความสัมผัสลการยั่วเย้า ทำไม่เกิดขึ้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์จริงๆอย่างนี้จริงจะใช้ได้สำหรับท่านที่มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์โดยอำนาจของธรรมะก็จะต้องมีข้อเปรียบเทียบอีกข้อหนึ่งมันก็คือไม่มีอารมณ์โทสะเข้ามาเจอปน เมื่อคนที่ไม่มีราคะจริตจริงๆตัดความรู้สึกในเพศกได้จริงๆก็ต้องตัดโทสะร่วมกันได้ด้วยทั้งนี้เพราะว่าเป็นองค์ของพระอนาคามีนี่ต่อไปนี้ธรรมาจะขอปรารภเรื่องราคะจริตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรได้ทรงตรัสว่ามีกรรมฐานสิบเอ็ดอย่างควบคู่กัน เป็นผู้เข้าทำลายหรือรหัสะหารราคาจริตสำหรับ,บกรรมฐานสิบเอดอย่างนั้นอาตมาจะขอย่อลงมาเหลือเป็นสองคือหนึ่งกายกตานุสติการพิจารณากายว่ามีแต่าการสามสิบสองคือผลขมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น และทุกส่วนของร่างกายองค์สมเด็จพระจอมไทยให้พิจารณาวา่าเต็มไปด้วยความสกปรกกาไม่เห็นสกปรกเป็นของน่าเกลียดอย่างนี้เป็นลักษณะของอสุปรกรรมฐานอีกสิบอย่างแต่แตมาจะไม่จำแนกแต่ไะอย่างจะขอถวายพระพรแบบรวบๆทั้งนี้เพราะวา่าพระมาาภพิตทรงมี ความเข้าราไทยดีแล้วในเรื่องนี้แต่ว่าพระมหาบพิตรทรงมีความสงสัยและแคลงใจในด้านการพิจารณากายว่าจะทำอย่างไรจึงจะเห็นว่ารา่างกายสกปรกนี่เป็นส่วนที่มหาบพิตรทรงมีความสงสัยมากแล้วก็จะรู้สึกว่า เห็นด้วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตรัสสั่งว่าหรือว่าจริตของผมจะไม่ตรงกันอันนี้ตมมากระขอถวายพระพรว่าข้อนี้เป็นความจริงเรื่องการที่จะทำลายนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งก็ดีหรือจะทำลายกิเลสจุดใดจุดหนึ่งก็ดีซึ่งเป็นจุดใหญ่ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสาันดาให้มุ่งจริตเป็นสำคัญอย่างบุคคลผู้มีพุทธจริตเป็นบุคคลที่มีความฉลาดมากจนอ,อ,อย่างนี้ตมมาเคยประสบมาในสมัยที่เคยฝึกร่วมกันว่าเขาผู้นั้นไม่สามารถจะเจริญในอสุปกรรมฐานได้ เราไม่สามารถที่จะเรินในกายยาคตานุสติได้ทั้งนี้เพราะว่ารพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานวัดบานหงโค <c oughs> เคยเตือนท่านผู้นั้นว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะไปพิจารณาสุปกรรมฐานทั้งนี้ก็เพราะว่าจริตของเธอไม่เหมาะสมสำหรับพระมหาบาพิตรก็เช่นเดียวกัน อาตมาพิจรนารณาแล้วเห็นว่าพระมหาบา่อพิษมีพระจริตเประ็นด้านพุทธจริตเป็นสำคัญและนอกจากนั้นก็มีศรัทธาจริตเจียปนผสมอยู่ที่มีกำลังมากหา <c oughs> กว่าจะมาพิจรนารณาในด้าน อสุปกรรมฐานและกายยกตานุสติกรรมฐานย่อมจะเห็นยากหากว่าจะทรงตรัสถามว่าถ้าไม่สามารถจะใช้อสุปกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานอย่างนี้อารมณ์สมาธิจะมีผลไหมอาตมาก็ต้องของทอถายพระพรว่าสมาธิมีผลแน่ ไปตามสายของโลกิยชานแต่ในเมื่ออรมสมาธิยะเก้าเข้าสู่โลกุตระชาญมนขั้นเบโซนาวันก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กายกตานุสติกรรมฐานและสุพกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ต่อเมื่อกำลังใจเข้าเขาก้าวเข้าไปสู่สกิทาคามี ตอนนี้กายกตานุสติกรรมฐานการสุภกรรมฐานเริ่มมีบทบาทเล็กน้อยพอสมควรไม่มากนักถ้ากกำลังจิตก้าวกระสูนพระอนาคามีมักต <c oughs> ตอนนี้มีความสำคัญต้องใช้กายกตานุสติราสุปกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ควบคู่กับพรหมีหารสี่ตอนนี้ก็เพราะว่าพระอนาคามีจำต้องตัด ราคะคือความกำหนัดยินดีในเพศและปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งแหง่งจิตตอนนี้ถ้าพระมหาบาพิษจะทรงแต่ถามว่าถ้าไม่ฝึกผลในด้านราคาจะจริตไปแล้วคือไม่จริญสุปกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานไปในตอนต้น มุคคนเ่ียก้าวเข้าสู่เป็นพระนาคามีจะมิไม่มีผลหรือทั้งนี้แตามาภาพก็ต้องถวายพระพรว่าการเวลาเป็นเรื่องสำคัญเื่อการนำอารมณ์จิตเข้าก้าวเข้าสู่ในความเป็นพระโสดาบันย่อมมีกำลังมากกับชันโลกีเพื่อรมทรงตัว นี่ตอนที่จิตเจ้าเข้าสู่พระสกีทาคามีย่อมเป็นของไม่ยากเมื่อเข้าถึงเก้าก็สู่เป็นพระสีทาคามีมักในตอนนี้ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกาย,ยิกตานุสติกรรมฐานมากขึ้นอาศัยที่ฌาญเป็นชานโลกุตระเมียกันท่งตัวจะทำลายความรู้สึกในเพศต้เล็กน้อยพอสมควร เมื่อทรงความเป็นพระสกิทาคามีแล้วคนนี้มีจิตมีกำลังเข้มแข็งขึ้นการจะใช้อารมณ์ข้าประหัตประหานกามารมณ์เริ่มน้อยกายกตานุสติแล้วสุภกรรมฐานเป็นของไม่ยากตอนนี้ข้อเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับนักเรียนที่ศึกษามาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้วขึ้นปฐมปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ถ้าศึกษาตามลำดับนี้จะรู้สึกว่าไม่หนักถ้าอยู่อยู่โตแล้วเรียนรักก็รู้สึกว่าจะหนักมากกว่าแต่คนที่มีความ,มพยายามมีวิทยาอุตสาหะจริงๆก็สามารถทำได้สำหรับพระพราชป,ประรภคของมหาวิตริก็เช่นเดียวกันซึ่งทรงถามว่าจะทำยังไง จริงะเห็นว่าร่างกายกสกปรกพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สกปรกเหมือนกับเอามือไปหยิบของสกปรกมาแล้วก็มันล้างมันก็สะอาดตลนนี้การพิจารณาในสุปกรรมฐานก็ดีในกายากาตาทุสติกรมฐานก็ดีอง์สมเด็จพระจินนสีทรงประรบ ว่าต้องพิจรารณากายของตนเองด้วยพิจรารณากายของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเองด้วยพิจรารณาวัตถุท่าตต่างๆด้วยว่าเป็นสิ่งสกปรกนี่นิสรงตัดว่าสมมติว่าเอามือไปหยิบอย่างอื่นมามันเป็นของสกปรกแล้วล้างเสียมันก็สะอาดวันนี้ส่วนที่หยิบ ขอให้บรมหาบพิษทรงพิจารณาว่าส่วนที่หยิบเป็นของสกรปรกนั้นมันเป็นอะไรเป็นวัตถุธาตุหรือว่าเป็นร่างกายส่วนชิ้นส่วนของร่างกายของคนสัตว์ถ้าเป็นวัตถุธาตุองค์สมเด็จพระบรมโลก,กน่าจะกล่าวว่าท่านธาตุดินถ้ามันเป็นของแข็งธาตุดินมีสภาวะสกรปรก ถ้าเป็นของเหลวก็จัดว่าเป็นาธนาตุน้ําก็แสดงว่าน้ําสกปรกนั้นสำหรับาธาตุดินกับาธาตุน้ำเนี่ในร่างกายมีหรือเปล่ามีดินไหมหรือว่ามีน้ํำไหมเมื่อมาพิจารณาธาตุดินกับาธาตุน้ําในร่างกายมีเมื่อส่วนใดที่มีความเข้มแข็ง สิ่งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นธาตุดินถ้าส่วนใดเป็นของเหลวในร่างกายส่วนน้ำอนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกว่าธาตุน้ํานี่มาพิจารณาธาตุดินกับธาตุน้ําในร่างกายของตนเองว่าธาตุน้ําส่วนไหนในร่างกายที่ไม่สกปรก ถ้าจะว้วนน้ำลายออกมาเคละถ้าจจบ้วนน้ำลายออกมาน้ำลายในปากอมได้แตบบ่ว่าพอว่นออกมาแล้วทุกคนพากันลังเกียจว่าน้ำลายสกรปรกก็ต้องถอยหลังเข้าไปพิจารณาน้ำลายว่าเป็นของอยู่ที่ไหนถ้าเป็นของอยู่ในร่างกายก็สแสดงว่าส่วนของร่างกายมีความสกรปรก ถ้าจะสั่งน้ำมูกออกมาน้ำมูกออกมาจากร่างกายแล้วก็พิจารณาว่าน้ำมูกที่สปกปรกอสะอาดเมื่อพิจารณาไปแล้วก็เห็นว่าน้ำมูกสปกปรกต้องถอยหลังคิดว่าน้ำมูกที่มาจากไหนถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากร่างกาย คนก็ทราบว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกอันนี้ก็ต้องทวนคิดว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ที่ไหนหันไม่ทีเจนว่าอยู่ในร่างกายนี่ส่วนย่อยแค่นี้ถ้าพิจารณนานแล้วก็เห็นว่าส่วนที่เป็นน้ำในร่างกายเป็นของสกปรกเป็นของไม่สะอาด ตอนนี้มาพิจารณาธาตุดินว่าธาตุดินที่อยู่ในร่างกายเป็นของสกปรกหรือว่าของสะอาดคนถอยหลังเส้นสรีระร่างกายภายนอกส่วนที่มีความสัมพันธ์ที่สุดก็คือหนังกําพรา้าหนังกําพร้านี่ปกติจะมีความเกลี้ยงเก่าอยู่ แต่ว่าอาศัยการซึมออกมาจากเหงือง่อเมื่อเหงื่อซึมออกมาจากร่างกายคนทุกคนก็จะต้องยอมรับว่าเวลานี้ร่างกายสกปรกแต่ว่าเมื่อร่างกายสกปรกมีความเหนียวเหนียวเหนอะไม่ได้เหงือ่อทุกคนก็อย่าพากันอาบน้ำโดยเช็ดตัวชำระร่างกายให้สะอาด ความรู้สึกว่าสกปรกก็หายไปเลยมีความเข้าใจว่าร่างกายสะอาดถ้าว่าการชำระร้างครั้งเดียวสะอาดตลอดการก็ควรจะยอมรับว่าร่างกายสะอาดได้แต่ได้ว่าก็ไม่สะอาดจริงเพราะต้องอาศัยการชำระล้างร่างกายเป็นสำคัญจึงมีอาการเช่นนั้น ถ้าร่างกายสะอาดจ,จริงๆตั้งแต่เกิดมาจนวันตายก็ไม่ต้องชำระร่างร่างกายมีการชำระร่างร่างกายมีการอาบน้ำมีการเช็ดตัวกันตามปกติก็เพราะว่าร่างกายเป็นของสกปรกแต่ใสยความเคยชินของจิตจึงไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สกปรกมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันก็ร่างกายนี้สะอาด ได้ความจริงการพิจารณาว่าร่างกายสกปรกรือร่างกายสะอาดนี่ต้องค่อยๆทำไปตามกำลังคำว่ากำลังอันนี้แต่ามาก็จะขอถาวายพระพรว่ากำลังของจิตมีความไม่สม่ำเสมอกันถ้าจะใช้ในด้านของกำลังชันโลกี ในตอนนี้พระมหาภพิตถ้าหาหกว่าทรงตำรับตำราต่างๆรับฟังมาจากที่ไหนก็ตามเจนว่าบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีคติแห่งสมาธิไม่แน่นอนทั้งนี้ก็หมายถึงว่ายังมีอาการขึ้นลงของจิตบางขณะ จิตทรงฌานได้ดีบางขณนะอารมณ์ของฌานก็เสื่อมตัวลงหาความทรงตัวแน่นอนไม่ได้ทั้งนี้เพราอะไรก็รเพราะว่าจิตของบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีความไม่มั่นคงยังมีความโยกโครงจิตยังตกเป็นท่าของนิวรณ์ห้าประการคืออารมณ์ที่เป็นอกุศล นอกจากนิวนรณ์ห้าประการแล้วอารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างอื่นก็ยังมีอยู่มากที่ยังมีอำนาจเหนือจิตฉะนั้นตามที่พระมหาบอพิษทรงตรัสว่าการพิจรา,รารณาร่างกายเป็นของสปกปรกนี่ก็บผมเห็นจะทำไม่ได้เพราะว่าคงจะไม่ใช่จริตของตนอันนี้อแตาม,มาก็ขอรับรอง ม่อจริตของพระมหาบาพิตรไม่ตรงกับราคะจริตความจริงมีแต่ว่ากําลังของราคะจริตมีเป็นกําลังส่วนน้อยกําลังส่วนใหญ่ของพระมหาบาพิตรนั่นก็คือพุทธจริตเป็นสําคัญแล้วก็มีศรัทธาจริตเป็นกําลังหมุนใหญ่ น้ำพระไทยก็ส่งเต็มเปี่ยม,ยม,ยมไม่ได้พรหมวิหารสีถ้าการอย่างนี้มีกำลังใหญ่ย่อมไม่สามารถจะมองเห็นราคะจริตได้ง่ายนักแต่ก็เป็นผลดีเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญพุทธจริตก็ดีสัทธาจริตก็ดีกำลังพรหมวิหารสี่ก็ดี เป็นกรรมฐานที่มีกําลังใหญ่และมีเป็นกุศลที่มีกําลังใหญ่ที่สามารถจะนํากําลังใจให้เข้าสิงสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผลได้โดยไม่ยากนี่เป็นอันว่ากําลังของจิตของท่านที่จะพิจารณาในด้านราคะจริตคือพิจารณากายคตานุสติได้สุภกรรมฐานมีความสําคัญ ต้องวัดระดับจิตแต่ความจริงอาตมาก็ดีรู้ดูเหมือนว่าอาจารย์องค์อื่นก็จะมีหลายองค์เหมือนกันที่เทศสอนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยเขียนบนรรดาลับตรำรากันออกมาก็มักจะบอกว่าให้ทำลายอารมณ์ราคาจะจริตให้หมดไปในอันดับของชาน นีการพูดแบบนี้ก็ทําม,มาและการเขียนก็ตามตอนที่พระมาหาพิททรงตัดว่าเป็นของยากเป็นปัจจัยอัตามามีความรู้สึกตัวว่าการเขียนตำรายก็ดีการแนะนำบรรดาคณะสิตยานุสิกก็ดีผิดจากพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้พิจารณาว่าคนที่จะรับฟังนั้นเป็นคนอันดับไหนทั้งนี้ก็เพราะว่าอาตมาเองก็ได้เคยถวายพระพรแลวกล่าวกับบุคคลทั้งหลายว่าไม่ใช่สัพพัญญวิสัยแต่ถ้าว่าถึงกะนั่งก็ดีก็ยังแบกความโง่ไปสอนคนอื่น อตาตมาข,าขอขอบพระคุณในพระมหากรุณาที่คุณในข้อนี้ที่ส่งเตือนคําว่าเตือนก็หมายความถึงว่าพระองค์ทรง,งตัดว่าเข้าใจได้ยาก <c oughs> เป็นการตัดได้ยากในการที่จะตัดราคะอันนี้ก็ตรงหมายถึงว่าถ้าเป็นกําลังชาญโลกีเขาตัดแค่เพียงแค่นี้ คนที่ปฏิบัติเพียงแค่ชานโลก,กีจะเห็นว่ายังมีการสมสู่อยู่ระหว่างสามีพัญญายังมีความรักในเพศยังมีความโกรธคิดจะประหารประหารบุคคลอื่นยังมีความหลงในความต้องการต่างๆในด้านวัตถุระบุคคล เป็นอันว่าคนในระดับชั้นได้ขั้นชานโลกีไม่อยู่ในเกณฑ์ตัดอะไรได้ทั้งหมดคำว่าตัดอารมณ์ยังไม่มีเลยสำหรับบคุคคลผู้ทรงฌานประเภทนี้นี่ฌานโลกีเป็นแต่เพียงระงับอารมณ์ได้เล็กน้อยเท่านั้นถ้าจะปฏิบัติในด้านฌานโลกีในรายคาจริต คือใช้กายกตานุสติกาอสุปกรรมฐานเอาตามที่ปฏิบัติกันมาถ้าเดียวว่าเพยไปตามตํรลาก็เป็นของยากเพราะมองเห็นได้ยากตามที่ปฏิบัติกันมาจริงๆต้องถอยหลังน็กเพราะการก้าวเลยไปนานๆอาจจะลืมหลังได้ แต่ทั้นี้ก็ต้องขอขอบพระมาหากรุณาที่คุณที่พระมาหาบพิษทรงติ่งมาให้เข้าใจมีความรู้สึกตัวว่าถอยหลังลงไปในอดีตขณะที่ปฏิบัติกันอยู่ในขั้นกรรมฐานเบื้องต้นอันนี้จะมีความรู้สึกตนอยู่ว่าทรงอารมณ์ดีอยู่ในด้านเข่าหนะักที่คุมจิตเป็นสมาธิเท่านั้น ในความจริงในเวลาที่ทรงสมาธิจริงๆบางครั้งก็ไม่มีอะไรเป็นผลหรือว่ามีผลมั่งก็เล็กน้อยเท่านั้นคือรมอาจจะสร้างไปสู่หาความสวยสดงดงามตามระหว่างเพศแล้วสีสันวรณะของวัตถุหรือความรักในวัตถุ ในสวดทรงของวัตถุในสีสันรณะของวัตถุในกลิ่นของวัตถุก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนรู้สั์ก็จัดว่าเป็นราคะจริตนี่ในบางครั้งที่ทรงชันโลกีเวลานั่งกิเลสยังเข้าสิงใจได้ง่ายเป็นของไม่อยากบางคราวขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิทรงได้ดี ระงับตัดอารมณ์ความรู้สึกในความสวยสดงดงามของคนและสัตว์และวัตถุทั้งหมดคมใจได้ปกติก็ทรงสมาธิได้แนบสนิทเมื่อเวลาที่จิตถอนออกมาจากสมาธิอารมณ์แห่งการรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสและความสัมพันธ์ระหว่างเพศมันก็ยังเกิดขึ้นมาอีก อันนี้สนแสดงว่าบุคคลที่ทรงจิตในด้านชาล,ลกีไม่มีอะไรดีจริงๆหาความดีที่เที่ยงแท้นแน่นอนไม่ได้เช่ยคุมอารมณ์ได้ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสคือเรื่องรับไม่ใช่ไม่พอใจหยุดไปเฉยๆเหมือนกับเครื่องจักรคนที่กําลังวิ่งอยู่รถที่กําลังวิ่งอยู่ แต่อยู่ๆก็ถอดก็เหยียบเปลกกดไว้เฉยๆเครื่องยังเดินแต่ไม่เปล่าวิ่งข้อน,นี้ก็เปรียบเทียบได้กับคนที่กำลังทรงจิตอยู่ในฌานโลกีหรือขั้นประสูดาสกิทาคาทั้งสามประเภทนี้ยังไม่สามารถจะตัดอารมณ์ของราคะจริตได้เรายังอยู่ในนาจของราคะจริต แต่ว่ามีอารมณ์จิตยับยั้งตามขัน้นสําหรับท่านที่ทรงฌานโลกีก็จะพึงยับยั้งได้แต่ช่วงขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิเท่านั้นเมื่อจิตไม่ทรงสมาธิก็สามารถจะละเมิดพรมจารีได้หมายความว่ามีความเกลืยอนกลัในกามารมณ์ดีไม่ดีก็ทำกาเมสุมิชาจาัยก็อย่างได้ าท่านบุรงชาญโลกีจริงๆก็ยังไม่มีอารมณ์สามารถจะคุมศีนได้เป็นปกติฉะนั้นอารมณ์จิตของท่านบทรงชาญโลกีจริงๆยังมีอาการขึ้นลงอยู่มากยังไม่มีการทรงตัวหากว่าจะพิจนารณาในขั้นชาญโลกีตามที่องค์สมเด็ดจพระจินสีทรงตรัส พิจารณาถอยหลังในด้านการปฏิบัติก็เพียงให้มีการฝึกจิตจับยังว่าเวลานี้เราจะหยุดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยับยังอารมณ์ความใคร่ในการม,มารมณ์เสียโชคราวข่มใจยังไม่ได้ตัดใจเป็นใด้เพียงข่มใจเข้าไว้ พิจรารณาหาความจริงเพียงแค่ด้วยความลำบากลำบากสักหน่อยหมายความว่าคิดว่าร่างกายเป็นของไม่ดีร่างกายเป็นของสกปรกจะเปรียบเทียบกับสุปกรรมฐานคือพิจรารณาคนตายแก่สตาตมีสภาวะเหมือนกันเมื่อร่างกายเขาสกปรกได้ร่างกายเราก็สกปรกได้ ต่างคนต่างก็มีความสุขกับกสม่ำเสมอกันไม่น่าจะพึงปปาาถนาสิ่งกันและกัน